วันนี้เราจะมาลาบนกกันครับ รวนเนื้อสุกแล้วคราวนี้เราจะใส่ข้าวคั่วครับ ใส่เครื่องปรุงพริกผงลงไป พริกป่น พอประมาณ พริกป่นลงไป สีสันของนกเนื้อนกนี่ ชวนชิมครับ เต็มหม้อเลย4 ตัว นกเขาใหญ่2พิราบ2นกพิราบนะครับเนื้อมันเยอะพิราบป่า คราวนี้เราจะซอยหอม หั่นหอมลงไป ลาบแบบบ้านๆครับ สีสันเริ่มขึ้นมาแล้วครับกลิ่น มะนาวเราก็บีบลงไปแล้ว ใส่ใบยี่หร่า หั่นใบยี่หร่าลงไป น้ำปรุงน้ำปลามะนาวใส่ไว้ก่อนแล้วครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน กลิ่นขึ้นมาเลย เตะจมูกเลยอีกแล้ว ลาบนก ลาบแบบป่าๆหอมกลิ่นข้าวคั่ว เราก็จะคั้นน้ำมะนาวลงไป ปิดหน้า เราเน้นอร่อยครับอร่อยแบบป่าๆ น้ำปลา คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมหวนชวนชิม เพิ่มข้าวคั่วลงไปอีกนิดหน่อย ใช้ได้เยี่ยม คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟ ครับวันนี้ผมจะชวนพี่น้องมากินข้าวเช้าด้วยกันจะมีลาบนกผัก ผลไม้บ้านๆมะขามหวานเพิ่งสุก แล้วก็ก้อยกุ้งเพิ่งดักมาเมื่อเช้านี่สดๆใหม่ๆเลยครับนี่ก้อยกุ้ง กินกับข้าวสวยร้อนๆเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาชิมลาบนก แบบป่าๆดูสีสันครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยเช้านี้ อร่อยครับเพื่อนๆหอมกลิ่นข้าวคั่วแบบป่าๆ เนื้อในเนี่ยเคี้ยวไปเนี่ยเข้าถึงเครื่อง ลาบนก กระดูกอ่อนครับ กลิ่นมะนาวกับสาระเนี่ย ใบยี่หร่าขึ้นจมูกเลย คราวนี้เราก็จะมากินก้อยกุ้งสด คลุกเข้ากันด้วยพริกแกง พริกสด กุ้งบ่อครับกุ้งสดๆใหม่ๆ ดูครับ อร่อยมากเลย แก้มด้วยผัก กาด หอมปูเอง แล้วก็แก้เผ็ดด้วยมะขามหวานกำลังสุกครับขามหวานที่บ้าน เนื้อใน หวานครับ แก้เผ็ด เราก็จะมาชิมกันอีกรอบ อร่อยมากเลย สองอย่าง ของสดจากบ่อครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ถ้าได้ประโยชน์กับเพื่อนๆและทุกคนขอบคุณครับ